จุ๊กกุ่ย Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ วันนี้ Magic The Gathering นะครับ ที่เราจะดูกันวันนี้คือ Challenger Deck นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะแกะกล่องนี้นะครับ Challenger Deck Counter Surge นะครับ เป็นดำเขียว ดำเขียวนะครับ นี่จะมี Fatal Push มี Gear Hulk นะครับ เขียว อย่าลืมกดติดตามช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้ว แต่ไม่มีแจ้งคลิปใหม่ ให้กดยกเลิกติดตาม แล้วกดติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น Counter Surge ครับผม มาตัดกันเลย ครับ Counter Surge เนี่ยเป็น deck ดำเขียวนะครับ เป็น deck ดำเขียวเขาเรียกว่า deck อะไรนะเขา <laughs> มีชื่อเฉพาะของเขาผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นี่คือเป็นไทยเป็นแบบ อะไรเป็นแนวของ deck เขานะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า Constrictor นะครับ เพราะเป็นใช้ตัวนี้เป็นแกนหลักนะครับ เป็นดำเขียว Constrictor นะครับ นี่ วันนี้ได้เต๋าเป็นสีแดงนะครับ ก็จะมี20หน้านะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ อีก3 deck ก็กดตรงนี้ได้นะครับ นี่ในกล่องนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น sideboard อันนี้เป็น main deck 9 R 60ใบ อันนี้ sideboard 15ใบ แล้วก็ใบคั่น แล้วก็ใบสอนเล่น แล้วก็ใบโฆษณา Challenger Deck นะครับ บอกแค่ว่ามี deck 60ใบ แล้วก็ sideboard 15ใบเอาไว้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปแข่ง Friday Night กันได้เลยนะครับ นี่ แกะเลยนะครับ สำหรับชุด deck 60ใบแรกนะครับ ตัวการ์ดก็จะลื่นๆนะครับ ไม่เหมือนกับที่ผมเปิดซองเลย ครับ เราก็จะดูเดี๋ยวแยก land ออกมาก่อนนะ มาถึง land ก่อนนะครับ เราจะดูมูลค่านะครับ เหรียญตรงนี้นะครับ Aether Hub 4ใบ ราคาจาก TCG Player นะครับ Four Orchard ดำเขียว Come into Play Tap นะครับ4ใบ ฮาเชฟไม่รู้อ่านว่าอะไรครับ ฮาเชฟโอเอซิสนะครับ ให้มา2ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี Swamp นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้ Swamp มา8ใบนะครับ แล้วก็ Forest 1 2 3 4 5 6 7 Forest 7 Swamp 8นะครับ 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25ใบนะครับ เป็น land 25ใบ ก็จะแตกต่างจาก deck สมัยก่อนนะครับ ที่แบบว่าต้องซื้อหลายกล่องมาเพื่อผสมกัน แต่ว่านี้เอาไปแข่งได้เลยนะครับ ก็ นะครับ อันนี้รู้สึกเหมือนจะเรียงมาไม่เหมือนกล่องที่แล้ว <laughs> มันจะสับมั่วๆยังไงไม่รู้นะครับ มาก่อนเลย Walking Ballista นะครับ ให้มา1ตัว ราคาเหรียญขึ้นตรงนี้นะครับ Glint Sleeve Siphoner ให้มา4ใบนะครับ Scrapheap Scrounger นะครับ ให้มา2ใบใช่ไหม2ใบโอเค2ใบ ก็ Lykka Prima Renegade ให้มา3ใบนะครับผมว่าอาจจะอ่านไม่ถูกขออภัยด้วย เป็น Legendary Creature Elf นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว Dream Stealer นะครับ3ใบDream Stealer 3ใบ ของชุดอันนี้ด้วยนะครับ อะไรนะ Hour of Devastation ก่อน กอนติ Lord of Luxury นะครับ ให้มา2ใบ แล้วก็ นี่ครับ ให้ mythic มาทั้ง3ใบอ่ะ Verdurious Gearhulk นะครับ Hour of Glory ให้มา2ใบ Longtusk ครับ4ใบ เป็นตัวให้Energy ที่ดีครับ Winding Constrictor นะครับ ถ้าไม่มี4ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Deck Constrictor นะครับ นี่4ใบ Blossoming Defense 4ใบ เนื้อเก่งนะครับ Walk the Plank นะครับให้มา2ใบเป็นใบ Destroy Non Merfolk แล้วก็ Fatal Push นะครับให้มาใบเดียว ก็เขาก็ยังเว้นที่ให้เราปรับนู่นปรับนี่อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็เป็น deck ที่ค่อนข้างคุ้มทีเดียวแต่ว่า แดงล้วน deck ที่แล้วจะคุ้มกว่า <laughs> นะครับใครยังไม่เคยดูแดงล้วนนะครับกดกลับไปดูอันนี้ครับ ส่วนนี้เป็น sideboard 15 ใบนะครับ Dispossess ให้มา ใบเดียว Dispossess 1 ใบนะครับ Life Crafter Bestiary 2 ใบ ได้ยัง2 ใบ Cartouche of Ambition Cartouche 3 ใบ Duress ใครเล่นสมัยก่อนน่าจะจำได้น่าซาก้านะครับ Duress 4 ใบ Appetite of Unnatural นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าให้มา2ใบ Slide Intervene 1 ใบ นะครับ ก็ สำหรับราคาแยกนะครับก็คือจะเป็นราคานี้ถ้าแยกเป็นใบๆสำหรับชุดนี้นะครับก็ผมได้มา4กล่องนะฮะ ก็สำหรับ นี่4กล่องนี้ผมได้มา 3,000 กว่าบาทนะฮะราคาก็ประมาณนี้แหละเพราะฝรั่งขาย 29.99 ต่อกล่องนะครับ ก็หาร4ไปนะครับก็จะได้ราคาเฉลี่ยต่อกล่อง นะครับ ก็เดี๋ยวผมคำนวณราคาแล้วขึ้นตรงนี้นะเพื่อนๆก็ดูว่า ไอ้นี่แบบซื้อแยกนะราคานี้อันนี้แบบซื้อกล่องนี้ราคานี้นะครับ ก็ลองเทียบดูนะครับ ว่าอันไหนคุ้มกว่ากันสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่อยากเล่นดำเขียวก็แนะนำกล่องนี้นะครับ Counter Surge แกะแล้วเอาไปแข่งได้เลยนะครับเพราะว่า ให้มาค่อนข้างเกือบจะครบแล้วเราปรับอีกนิดหน่อยนะครับหรือเอาชุดนี้ไปแข่งเริ่มต้นเลยก็ได้เหมือนเป็นชุด starter ที่แบบว่าสำหรับนักแข่งนะครับอันนี้เอาไปแข่งได้เลย นะครับเดี๋ยวเราพบกันอีก2ชุดเป็น Vehicle Rush กับ Second Sun Control นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันอย่าลืมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปฝากกด Subscribe นะครับจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับด้านขวาล่างแล้วก็จุ๊กกุ่ย Channel ด้านขวาบนนะครับแล้วก็จะมี คลิปแนะนำนะครับยังไงฝากกดดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจุ๊กกุ่ย The Gathering สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/jookkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหว Request ตอนใหม่ได้ที่ facebook.com/jookkuihobbyworld